สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้จะทำเมนู แกงหอยขม แกงหอยขมนะครับ แล้วก็ใส่ใบชะพูนะทุกคน แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับทุกคน นี่เมนูนี่รับรองอร่อยชัวร์ๆขั้นตอนแรกเราจะต้องตัดตูดก่อนนะทุกคนงั้นเราจุไม่ได้นะครับ เราไปตัดตูดกันก่อนนะทุกคน จะได้จุง่ายนะครับ นี่เราก็จะตัดตูดกันก่อนนะทุกคนเนี่ยเอาครีมเนี่ยใช้ครีมตัดตูดเนี่ย เนี่ยบิดตูดออก เราจะได้จุง่ายนะทุกคนเนี่ย เนี่ยง่ายๆเนี่ย เราใช้ครีมเนี่ยจะง่ายกว่านะ นี่ ได้ประมาณนี้ทุกคน เราจะได้จุง่ายนะมาตัดกันก่อนนะครับ ตัดตูดเรียบร้อยล้างแล้ว แล้วก็ใส่ตะกร้าเสด็จน้ำก่อนนะทุกคน แล้วก็เติมน้ำไปเลยนะครับทุกคน อ่า น้ำแค่นี้พอนะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับทุกคน ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราจะไปหั่นใบชะพูกันก่อนนะครับ ใบชะพูก็เราจะไม่ใส่เป็นใบนะทุกคน มันจะกินยากนะ ใบมันใหญ่ แล้วก็ซอย ซอยซอยหน่อยนะ ใส่ข้าวคั่วเลยนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ จะได้เข้มข้นนะครับ ใส่หมดเลยนะทุกคน แล้วก็ใส่ปลาร้านะทุกคน น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่หอยเลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะครับ รสดีหน่อยครับ ปล่อยให้หอยสุก ให้มันเดือดหอยสุก แล้วก็ใส่ใบชะพูที่หลังนะทุกคน ใส่น้ำปลานะครับ ใส่พริกป่นหน่อยนะครับ รอให้หอยสุกแล้วก็ใส่ใบชะพูนะครับทุกคน ลองชิมดูก่อน โคตรอร่อยทุกคนเอ้ย อร่อยมากๆ ตอนนี้ก็หอยเริ่มสุกแล้วก็ใส่ใบชะพูนะทุกคน ใส่หมดเลย ใส่เยอะยิ่งหอมอ่ะ ใส่ใบชะพูแล้วกดลงให้สุกนะฮะ กดลงให้ทั่วแล้วเนาะ นี่ เมนูหอยๆนะทุกคน <laughs> เข้มข้นข้าวคั่วกลิ่นหอมข้าวคั่ว ได้แล้วก็ปิดไฟแล้วทุกคน ว้าว ว้าว น่ากินมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยนะครับทุกคน ตัวใหญ่ๆนะครับทุกคน นี่แกงหอยขมใส่ใบชะพลูใส่ข้าวคั่ว กลิ่นหอมอร่อยนะทุกคนเข้มข้นนะเนี่ยข้าวคั่วกลิ่นหอมข้าวคั่วมากๆเลย วันนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ทุกคนลองไปทำดูนะอร่อยนะเมนูเนี่ยไม่ยุ่งยากนะทุกคนทำง่ายๆเลยนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตามช่องวันนี้นะครับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย